สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้เจอกับครูออฟอีกแล้วเอ้ยครูนัทดิต้องครูนัทอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอในในใบงานที่สี่คลิปที่สี่นะครับ ในส่วนของตัวชี้วัดป สี่ หนึ่งทับสี่นะครับ ใช้เทคโนโลยีในการสร้างจัดเก็บเรียกอุปกรณ์ตามวัตถุประสงค์นะครับอ่านักเรียนมาดูนะ อุปกรณ์นะครับเขาบอกว่าให้เรียนจับโยง จับคู่ภาพอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ให้สัมพันธ์กันแล้วตอบคำถามมีหมดสิบข้อไอ้สิบคะแนนนะครับ มีกี่รูปลูก มีทั้งหมดอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรูปนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูทีละรูปก่อนนะครับ รูปแรกเนี่ยเป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปจอทีวีนะครับ เป็นจอจอคอมพิวเตอร์ จอคอมโอ้ยปากกาอ่าจอคอมพิวเตอร์นะ เดี๋ยวครูขอลากกันนะครับ จอคอมพิวเตอร์เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ จอคอมพิวเตอร์เนี่ยเอาไว้เป็นในการแสดงให้ข้อมูลภาพเครื่องอ่าใช่ไหมส่วนอันที่สองล่ะ อันที่สองเออเป็นจอคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยสัมผัสหน้าจอได้ไหมรูปแรกสัมผัสหน้าจอได้ไหมไม่ได้นะครับ รูปที่สองสัมผัสหน้าจอได้ไหมก็ไม่ได้ รูปที่สามคือรูปอะไรลูกแท็บเล็ตเนาะรูปที่สามเป็นรูปแท็บเล็ตสัมผัสหน้าจอได้ใช่ไหมครับ คุณครูขอเลื่อนไปก่อนเนาะเออสัมผัสหน้าจอได้ครูขอเลื่อนไปก่อนนะครับ อันนี้คุณครูขอลากมาก่อนเลย ลากอันนี้เลยนะครับ อันรูปที่สี่เนี่ยรูปอะไรลำโพงวิทยุใช่ไหมครับ ก็เออเป็นข้อมูลที่ให้ข้อมูลประเภทเสียงอย่างเดียวอ่าประเภทเสียงอย่างเดียวนะครับ รูปที่สี่เนาะนะครับอ่ารูปที่ห้านะครับเป็นรูปของกล้องถ่ายรูปนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดต่อไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ในการบันทึกภาพและเสียงดีกว่าครับรูปนี้อ่าใช้ในการบันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของใบงานที่ไอ้รูปกล้องดิจิตอลตรงนี้นะครับอ่าส่วนอันนี้มือถือมือถือนี่ใช้ในการติดต่อสื่อสารเห็นไหมครับ ใช้ในการติดต่อสื่อสารแล้วก็ลากมาอ่าติดต่อสื่อสารนะครับ เหลืออุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลประเภทภาพเคลื่อนไหวเสียงและตัวอักษร ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เป็นอุปกรณ์ในการนำเสนอข้อมูลอ่าใช่ไหมครับอ่าเหลือสองตัว เอกสารนำเสนอข้อมูลเอ่อสร้างเอกสารและนำเสนอข้อมูล แล้วก็อันนี้คือให้ข้อมูลภาพเคลื่อนไหวและเสียง เพราะฉะนั้นเอ่อคุณครูเลือกนะครับ เลือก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 แล้วกันนะครับว่าการนำเสนอข้อมูลเนี่ยคุณครูให้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้อ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เอ่ออุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลประเภทภาพเคลื่อนไหวและเสียงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ให้ไปอยู่อันแรกเลยจอแรกเลยนะครับ จอแรกเลยนะครับ รูปแรกเลยนะครับครูขอเลื่อนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เลื่อนไปอันบนสุดเลย โอเคนะครับสำหรับ อันนี้เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เห็นไหมเอ่ย อ่าเห็นไหมเอ่ยนะครับ รูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลอกตามอันนี้ไป นะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้น คำตอบต่อไปเขาบอกว่าในชีวิตประจำวันนักเรียนใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี อะไรมากที่สุดและใช้เพื่ออะไรนะครับ เพราะนั้นนักเรียนเขียนลงในนี้ได้เลยว่าใช้อะไรบ้างนะครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนอ่ะ คือหนึ่งอาจจะใช้โทรศัพท์อ่านักเรียนเขียนโทรศัพท์นะครับ อืมโทรศัพท์โทรทัศน์เออโทรทัศน์ คุณครูจะเขียนให้นะครับเพราะว่า มันมี คำไอตัวที่มันมีเขียนยากนะครับ แต่มันก็เป็น คำพื้นฐานที่เรียนจะควรได้ใช้นะครับโทรศัพท์โทรทัศน์คอมพิวเตอร์ อ่าคอมพิวเตอร์คุณครูขออันนี้หน่อย เตอร์รอเรือแล้วก็กรันนะครับแล้วก็ เออใช้อะไรอีก เออใช้อะไรอีกนักเรียนใช้มากเออโทรทัศน์โทรศัพท์คอมพิวเตอร์แล้วก็ พัดลมแอร์อะไรพวกนี้ก็เขียนได้หมดนะครับ ได้หมดนะครับผมครูเขียนแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเผื่อไว้ให้นักเรียนอยากเขียนอย่างอื่นอีกสำหรับผู้ปกครองอยากเขียนอย่างอื่นอีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็เพื่อความสวยงามให้เรียนระบายสีตรงนี้ด้วยระบายสีรูปภาพ ระบายสีด้วยนะครับ อ่าระบายสีด้วยนักเรียนจะได้รู้จักว่าอุปกรณ์แต่ละช่วงนั้นมีใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คลิปที่สี่แล้วเนาะนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปที่ห้าคลิปสุดท้ายของวิชานี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูออฟสวัสดีครับ